อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องชินจังเกมเมอร์กับเกม มินิเวอร์ Block Art วันนี้นะคะผมนะก็ ไม่ใช่เอากับพิเศษมันคือผมจะมาเล่นนะครับผม อ่ะในครั้งนี้นะผมก็ เดี๋ยวเราจะมาใส่เสื้อผ้าก่อนเลยก็แล้วกันนะผม เป็นไงตัวละครหล่อเหลาอลังการงานสร้างมากเลยทุกคนและอันดับที่สองอันดับแรกนะให้ทุกคนนะไปหา ไฟล์ก่อนนะไฟล์ที่มันเอาไว้ทำเตียงนอนทุกคน เพราะว่า เริ่มมาเนี่ยนี่ไงทุกคนเจอแล้วไฟล์ นะครับผม เอาไฟล์มาก่อนหนึ่งนะครับ ทำการทุบก้อนอิฐนะผมไปสัก6อันก็แล้วกันทุกคนสัก6อันก็ยังดีทุกคน ได้5อันไม่เป็นไรทุกคน อันดับต่อไปนะให้ทุกคนนะตีไก่หาอาหารทุกคน โอเคแต่เราจะ ให้คนดูตัวแผนที่ตรงนี้นะผม มันบ่งบอกว่าเนี่ยบ้านเราตรงนี้นะตรงนี้นะประมาณนั้นจะได้ไม่ต้องหลงทุกคนนะครับไอ้ตัวนี้ก็มีหินเยอะเลยทีเดียวเชียว ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีหินนะผม ตอนนี้ มันเป็นเวลาที่แบบ ต้องหา ฝ้ายนะผม เพราะว่าถ้าหาไม่เจอนี่คือซวยนะทุกคน นอนไม่ได้แล้ว monster มันเยอะทุกคนคืนแรกขอนอนก่อนได้ไหมอะนะขออนุญาตนอนนะทุกคน หาฝ้ายก่อนแล้วกันนะ แถวนี้จะมีป่าดงดิบหรือเปล่าไม่รู้ แถวนี้จะมีฝ้ายไหมอะทุกคนเจอคนป่าแอบหลับ คนป่าแอบหลับแล้วหนึ่งสวัสดีคนป่า สวัสดีมาตีฉันทำไมเนี่ยฮะ โอเค ต้องตีประมาณ2ตัวทุกคน ไปหาไก่ไปหาฝ้ายกันต่อเลย ตอนนี้ก็เป็นอวกาศบ้านของเรานะทุกคนก็ไปหาฝ้ายอยู่แถวบ้านของเราก็ได้นะทุกคนเพราะ ว่า ยังไงมันก็ต้องมีฝ้ายแถวบ้านเราอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ไปดูกันเลยดีกว่าว่าทุกคนว่าแถวนี้จะมีฝ้ายหรือเปล่านะครับผมไป ถ้าพูดออกไม่สุดเสียงก็ขออภัยด้วยนะครับผม เจอได้1อัน ขาดอีกกี่อันน่ะ ขาดอีก2อันอุ๊ยขาดไอ้เหมาะอันนี้พอดีเลย2อันพอดีเลยทุกคน เริ่มต่อไปให้ทุกคนตัดไม้นะครับผม ตัดไม้แล้ว ชีวิตนี้จะดีๆนะเพื่อการแบบ รวดเร็วสบายทันใจทุกคน จะได้ไม่คนทุกคนมาดูนะจะได้ไม่ต้อง มาเสียเวลานะครับ ต่อไปก็ทุกคนนะครับเคลียร์พื้นที่ตรงนี้นะครับก็คือการตัดไม้นะ เรียกว่าการตัดไม้นะครับผม ตัดไม้พวกไม้พวกนั้นก็อย่าเอาไว้ทุกคน ไม่ใช่หรอกที่ไม่ให้เอาไว้เพราะว่า จะเอาไว้ก็ได้จะไม่เอาไว้ก็ได้นะทุกคนนี่ของดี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  โอเค ทุกคนนะตัดไม้นะแล้วก็เอาส่วนของกล้านมันด้วยทุกคนเอาส่วนของกล้านมันด้วยนะ ถ้าไม่เอาส่วนของกล้านมันน่ะ ทำให้ต้นไม้มันจะไม่แตกเว้ยทุกคนมันจะไม่แตก แล้วก็ไม่เพราะต้นไม้ไม่แตก ใบของมันก็จะไม่ร่วงเพราะว่ายังมีก้านของแบบเศษเสี้ยวยังคาอยู่นะ ในการอัปเดตครั้งนี้มันก็ สร้างเราหลายอย่างนะผม ให้เราเรียนรู้ได้หลายอย่าง มากขึ้น แล้วก็ตัดไม้กันต่อไปนะทุกคนถ้าอันนี้นะผม โลกเขาสร้างมายังไงก็ให้เราเล่นอย่างนั้นนะทุกคน ขออภัยนะผม เครื่องมันค้างนิดนึงนะ เครื่องมันชอบไม่ใช่เครื่องหรอกมันเป็นเพราะ เกมหรือเครื่องกูวะหรือเครื่องผมทุกคน <laughs> ใช่เครื่องไหม ไม่ใช่หรอกมั้ง ไม่ใช่เครื่องหรอกมั้ง ไม่ใช่เครื่องหรอกมั้ง เราก็คิดว่าไม่ใช่เครื่องนะ ให้ทุกคนนะเก็บของที่มันลอยนะไอ้พวกก้านไม้พวกนี้สำคัญทุกคน สามารถไปทำไฟได้นะสำคัญทุกคนต้องเก็บไว้เลยนะครับผม เวอร์ชันนี้มันจะไม่เหมือนเวอร์ชันอื่นเพราะว่าถ้าตัดมาแล้วมันจะไม่กระเด็นออกหนีนะทุกคน ให้ทุกคนนะหาหินมา แต่ว่าแถวนี้มันก็มีหินเยอะไปละ ขออภัยนะ โอเคฮะมาโฆษณานิดนึงนะผมเดี๋ยวมันค้างอย่างทุกคนค้างแล้ว บ่อยจังเลยเนี่ยไปเดี๋ยวเราไปหาหินต่อเลยนะ หินที่แบบที่พูดน่ะหินเศษหินที่แบบให้เราเก็บนะผม ไปเลย ให้เราโดดค้างเอาไว้ด้วยนะคนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะจมน้ำไม่ใช่เหมือน Minecraft มันเหมือนเนาะใช่ไหมมันเหมือนอยู่แล้วเนาะ ให้เอาสิ่งของที่ไม่จำเป็นออกไปนะทุกคนแล้วก็เอามือเนี่ยทุบนะครับผม เอามือทุบทุบทุบให้มันแตกเลย ใจร้ายใจดำทาโหดทารุณแล้วยานอวกาศของเราเนี่ยมันสร้าง มาใกล้กับ หินเราไม่ต้องขุดหินไปไหนเลยนะคะผม เมื่อกี้มีเสียงเพลงนิดนึงก็เลยปิดกดปิดแบบ ไม่บอกผู้ชมนะขอไปที่มีเสียงความเสียงดังนะทุกคนอ่ะต่อไปนะ ให้ทุกคนนะครับ มีอันนี้ก็ครับเป็น ที่ขุดเลย ถ้ามีเสียงนะครับผม มีเสียงแล้ว เมื่อกี้มีเสียงการโทรนะทุกคน โอเค แล้วก็ ใส่ตรงนี้แล้วก็อุ๊ยทุกคนได้หินมาแล้วทุกคน ว้าวได้ แล้วเราก็ได้เป็นอะไรนะ หินแล้วก็ได้มาเป็นพวก และก็ดาวด้วยนะถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยจริงๆนะผม ขออภัยจริงๆขออภัยในที่นี้ด้วยนะ ต่อไปขอถ่านด้วยได้ไหม ไม่เอาด้วยนะ ตอนนี้เราต้องคราฟโต๊ะคราฟแล้วก็คราฟที่ปิ้งไฟอะที่ คบไฟอะไม่ใช่คบเพลิงอันนี้นะนี่ไงอันนี้ โต๊ะคราฟ โว้ ได้มา5แล้ว อีกสักหน่อยถ้ามันจะประมาณมืดๆเนี่ยจะมีพ่อค้ามานะครับผมแน่นอนพ่อค้ามาแน่นอน ไม่เว้นนะบอกเลย ถามจริง พ่อค้าจะมาเลยนักหนา เหนื่อยนะจ๊ะ โอเค แล้วก็ ทำ อะไรวะ ทำอะไรวะ แล้วก็เอาอันนี้ไว้ตรงนี้ โหไว้ที่ลับๆเลยเหรอ เอาไฟนะฮะมาจุดตรงนี้มันก็จะแบบ มันจะบั๊กแล้วก็มันจะ ค้างๆหน่อยก็ขออภัยนะมันเป็นที่โทรศัพท์หรือเป็นที่ไหนไม่รู้นะเราไม่โทษนะผมไม่โทษเกมจะไม่โทษอะไรเลยจะโทษตัวเราที่ซื้อโทรศัพท์มาไม่ดีเอง <laughs> โอเคงั้นก็เดี๋ยวเรานะผมก็ ไม่เสียงคุยกันนะก็ขออภัยจริงนะ พ่อของเราก็ได้คุยธุระครับผม อ่ะ ได้เนื้อมาอีกอันหนึ่งนะผม แต่เดี๋ยววันนี้ไปหาเนื้อกันดีกว่าป่ะ ชุบชุบชุบ แถวนี้จะมีเนื้อหรือเปล่าหมาอย่าไปยุ่งกับมันนะทุกคนมันไม่ให้เนื้อนะแต่ว่ามันให้ หนังนะทุกคน เป็นไง ไหเอ้ยไหใหญ่ หมาฝรั่งโหเชอรี่ ไม่ต้องการอะ บัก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  อ่ะ หอทุกคนดังโง่มันเยอะมากเลยอะ ดังโง่เยอะมากเลยอะ การแกะเลยกันแล้วกันนะผม ไก่แกะเจ้าดีดิ อย่าทำฉัน อย่าทำฉันเลยตายเลยจะได้ไก่แกะ อ่านกระสิไก่จ้ากระแลไม่ใช่ไก่นะจ๊ะ แยกปิดขอไปจริงๆนะผม ถ้าเป็นในเวอร์ชันก่อนๆนะมันจะใช้ขนแกะเพียงแค่อันเดียวและมันจะได้ทั้งขนแล้วก็ทั้งเนื้อมันนะ ถามจริง อุ๊ยได้เนื้อมาน่าชิมจริงๆหรือเปล่า แต่เราจะไปสร้างเตียงนะแล้วก็จะสร้างบ้านวันนี้ในคลิปนี้นะเราจะอวกาศเป็นที่อาศัยบ้านแต่ถ้าบ้านใกล้ๆยานอวกาศ เป็นหลักการที่ดีๆแต่ มันก็ไม่ดีหรอกเพราะว่า พื้นที่ข้างหน้ามันไม่ได้เรียบไงล่ะมันไม่ได้เรียบ มันไม่ได้เรียบนะทุกคนก็อย่าไปเชื่อใจอะไรใครมากนะ อันนี้เราจะทุบออกนะจะทุบออกแล้วก็เอามาใส่ในบ้านของตัวเรานะผม ย่างหรือยังย่างหรือยัง โอ้เสียงรถผ่านเดี๋ยวมีเสียงเพลงมาอีก ตายตายตาย พรุ่งนี้นะคะผมก็ไปโรงเรียนทุกคน โอเคตอนนี้ที่เราเนี่ยผมก็ไปสร้าง นี่ค่ะเราก็ขอจบคลิปเพียงนี้นะคะผมบ๊ายบาย